บทที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า ไม่อยากทำร้ายชีวิตของใครบางคน จีโหยกำลังจะขึ้นไป ช้างหยวนจับมือของจี้โหยส่ายหัว เราจะต่อสู้ในสถาบันในภายหลัง ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณ คุณคือไพ่เด็ดของเราดังนั้นคุณจะยืนอยู่ข้างหลังเราในภายหลัง และจะไม่ทำอะไรเลยจนกว่าจะถึงช่วงเวลาวิกฤตที่สุด จีโหยเราถามด้วยความสนใจ ทำไม ด้วยวิธีนี้เท่านั้นหากคุณสามารถสร้างความแตกต่างได้ คนอื่นจะไม่กล้าใช้ความแข็งแกร่งของพวกเขาโดยตรง ดี จีโหยเห็นด้วยทันที เกมกลุ่มแรก มันคือสถาบันกามิกาเซ่หันหน้าไปทางสถาบันของสถาบันเวสซิตี้แห่งจักรวรรดิตะวันออก พี่สาวทั้งหกของตระกูลซูเดินขึ้นไปบนสังเวียน และผู้คนจากวิทยาลัยสิเฉิงก็กลืนน้ำลายเต็มปาก หัวล้านออกมาตบหน้าอกของเขา เขามองดูพี่สาวทั้งหกของตระกูลซูที่อยู่ตรงหน้า หากเขาสามารถพาพวกเขาทั้งหมดไปที่โซฟา จับมือกันและเรียกหาสามีของเขาได้คงจะดีใจมากสิ่งสำคัญคือพวกเขาเป็นพี่สาวน้องสาว พี่ชายสามารถช่วยฉันทีหลังได้ พี่ชายคุณต้องการความช่วยเหลือแบบไหน หัวโล้นหัวเราะ เราจะต่อสู้ในการต่อสู้ระยะประชิดในภายหลัง พวกใหญ่จะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ แล้วฉันจะเป็นผู้ช่วยให้รอดพี่ชายพวกเขาจะไม่ขอบคุณเดชเหรอ บอสฉลาดจริงๆ จริงสิเจ้านายก็คือเจ้านาย นักเรียนหัวล้านยกสมบัติในมือทีละคน แสดงการสนับสนุนอย่างเป็นเอกฉันท์สำหรับเขา คนหัวล้านมองมาที่ทุกคนที่กามิกาเซ่อะคาเดมี่ สาวๆฉันขอโทษฉันทำให้คุณขุ่นเคือง พึ่งคนพูดพล่อยๆ เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่เย่อหยิ่งของลูกสาวทั้งหกของตระกูลซู ดามูมูก็ตื่นเต้นมากขึ้นและเขาก็โบกมือ นักเรียนที่อยู่ข้างหลังเขาเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันพร้อมกับรอยยิ้มลามกที่มุมปากของพวกเขา การแข่งขันครั้งแรกเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ เทคนิคลึกลับค้อนไม้ขนาดใหญ่ ทันใดนั้นผู้คนที่อยู่ด้านหลังก็รีบวิ่งไปที่หน้าลูกสาวทั้งหกของตระกูลซู พวกเขายกค้อนในมือขึ้นอย่างเป็นเอกฉันท์ และในวินาทีต่อมาพวกเขาก็ทุบหมัดเหล็กในมือลงพร้อมกัน น้องสาวคนที่หกของตระกูลซูกล่าวว่า พี่สาวให้ฉันจัดการขยะนี้เถอะ หลังจากพูดแบบนี้น้องสาวคนที่หกของตระกูลซูก็บินไปข้างหน้าในพริบตาและยกมือขึ้นทันที แสงลึกลับควบแน่นในมือของสู้หลิวเหมยอ แสงศักดิ์สิทธิ์มา ทันใดนั้นแสงสีขาวพราวก็ปรากฏขึ้นในอากาศ ปกคลุมทุกคนที่อยู่ในปัจจุบัน หลังจากที่ดามูมูและคนอื่นๆถูกแสงสีขาวห่อหุ้มไว้พวกเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในวินาทีต่อมาสู้หลิวเหมยยกดาบยาวในมือของเธอขึ้น เหวี่ยงมันลงมาอย่างแรงและถูกดาบยาวแทงเข้าที่หน้าอกของเธอ รอ ผู้คนจากวัดซวนซีคำรามด้วยความโกรธ อย่าสั่งทำร้ายผู้คน ในชั่วพริบตาเขาก็หายตัวไปในที่เดิมทันทีและในชั่วพริบตาต่อมาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้านักบุญคว้าดาบไว้ในมือของพวกเขาและเหวี่ยงพวกเขาไปในทิศทางอื่น ดาบยาวแทงทะลุพื้น พวกเขาอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ชายผู้แข็งแกร่งในขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์ เขาหันศีรษะแล้วพูดว่ามันจบแล้ว ผู้ชนะกามิกาเซ่อะคาเดมี่และฉันขอย้ำกฎอีกครั้งการต่อสู้ของเราต้องไม่ทำร้ายชีวิตของผู้คน หลังจากพูดจบชายผู้แข็งแกร่งในขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์ก็กลับมาที่เกิดเหตุ กามิกาเซ่อะคาเดมี่ต่อสู้อย่างหมดจด หลังจากนั้นทันทีไจแอนท์บีสอะคาเดมี่ก็เดินขึ้นไปบนสังเวียนและพวกเขาก็ตบหน้าอกของพวกเขา มีคนไม่กี่คนเดินขึ้นไปบนสังเวียน และพูดอย่างภาคภูมิใจ เรามาจากสถาบันแห่งความแข็งแกร่ง ผู้ฝึกตนที่บริสุทธิ์ในการหลอมร่างกาย ผู้นำของ Giant Beast Academy หัวเราะออกมาดังๆ มันเป็นเพียงกลุ่มคนที่ไม่สามารถฝึกฝนความแข็งแกร่งอันล้ำลึกได้ เกมได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ทั้งสองฝ่ายวางท่า นักเรียนของ Giant Beast Academy เหยียบลงบนพื้นทีละคนและความแข็งแกร่งอันล้ำลึกของพวกเขาก็ระเบิดออกมาทันที อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาสัตว์ลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังพวกเขา เทคนิคลึกซึ้งร่างกายอสูร ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดก่อนจากนั้นเขาก็สะบัดเสื้อคลุมของเขาทันที ในชั่วพริบตาเขาก็วิ่งไปได้สิบเมตรแล้ว เร็วมาก ผู้ชมทั้งหมดต่างชื่นชมพร้อมกัน ชายหนุ่มกระโดดขึ้นแล้วเหวี่ยงเท้าไปในทิศทางของนักเรียนคนหนึ่งของสถาบันสัตว์ยักษ์ มันไม่มีประโยชน์ฉันฆ่าลิงยักษ์ชนีอายุพันปีแม้ว่าฉันจะใช้หน้าไม้สีดำ ฉันก็ไม่สามารถเจาะแนวป้องกันปัจจุบันได้ เด็กชายวางเท้าบนร่างกายทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง และเขาก็ถอยหลังไปสองก้าว ร่างกายสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เขากระโดดลงไปที่พื้นและวางมือบนพื้นเพื่อรองรับ ในขณะนี้ทั้งสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาเข้าหาร่างของเด็กชายทีละคน เขาหมุนมืออย่างรวดเร็วและเตะทั้งสองคนบินไป อะไรนะตั้งแต่ต้นจนจบชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งอันลึกซึ้งใดๆเลย ว่ากันว่าทุกคนใน Academy of Strength เข้าสู่การฝึกฝนโดยไม่มีความแข็งแกร่งอย่างลึกซึ้ง แต่บรรพบุรุษของพวกเขาก็กลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในจักรวรรดิตะวันออกผ่านเส้นทางนี้ เป็นเช่นนั้นไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กคนนั้นมีพลังมาก ผู้นำของ Giant Beast Academy โกรธมากเขาได้ฝึกฝนความแข็งแกร่งอันล้ำลึกของเขาอย่างหนัก แต่ตอนนี้เขาไม่ดีเท่าคนธรรมดา เขาก้าวไปข้างหน้าและความแข็งแกร่งอันล้ำลึกในร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมาอย่างกระทันหัน ส่วนหลี่บินขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลายเป็นนกไฟตัวใหญ่ เขาชี้นิ้วไปข้างหน้าอย่างแรง นกไฟร้องเพลงทันทีและบินไปข้างหน้า และเปลวไฟก็จุดชนวนทั่วทั้งแผ่นดินในทันที เปลวไฟพุ่งตรงไปยังร่างของคู่ต่อสู้ ไปลงนรกทวีปนี้เป็นของผู้ฝึกยุทธที่ลึกซึ้ง ทันใดนั้นเปลวไฟก็ไหม้ร่างของเด็กชาย และเพื่อนร่วมทีมหลายคนที่อยู่รอบตัวเขาก็ก้าวไปข้างหน้าทันทีเพื่อช่วยเขาดับเปลวไฟ หลายคนหารือกัน อย่ารอช้าเรามาทำด้วยกัน กัปตันของ Academy of Strength พยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลย พวกเขากำหมัดแน่น ไปกันเถอะ หลังจากตะโกนคำเหล่านี้ผู้คนที่อยู่ข้างๆเขาก็รีบรุดไปข้างหน้าพร้อมกัน ทุกคนใช้ส่วนที่ยากที่สุดของร่างกายเพื่อโจมตีไปทางนกไฟ ภายหลังการทิ้งระเบิด นกไฟบินกลับหัวในทันทีและหนึ่งในนั้นตะโกนเสียงดัง ไป หลังจากตะโกนประโยคนี้แล้วพวกเขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้าด้วยกัน และหมัดของพวกเขาก็ปะทะกันในเวลานี้ คนสามคนจากสถาบันสัตว์ยักษ์ถูกเตะลงไปที่ด้านล่างของสังเวียน ตอนนี้เหลือเพียงสามคนบนสังเวียน พวกเขามองหน้ากัน ใช้เคล็ดลับนั้นสิ ผู้คนของ Giant Beast Academy ไม่เคยคาดหวังว่าในครั้งต่อไปพวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน พลังงานอันล้ำลึกอันทรงพลังสามเส้นก็รวบรวมอย่างรวดเร็วในเวลานี้ สิงโตตัวหนึ่งค่อยๆก้าวออกมาจากเปลวไฟ มันเงยหน้าขึ้นและมองไปในทิศทางของ Academy of Power บทที่ ห้าร้อยแปดสิบหก เนคอไทย ทักษะลึกลับการหลอมรวมร่างของสัตว์ร้ายคลื่นเปลวไฟ หลังจากคำรามคำพูดเหล่านี้เปลวไฟที่รุนแรงก็ระเบิดออกมาจากปากระหนกไฟในอากาศ เปลวไฟปะทุออกมาในทันที นักเรียนสองคนของ Academy of Power ถอยหลังหนึ่งก้าวและไฟเบิร์ดก็ฉวยโอกาสนี้บินไปข้างพวกเขาอย่างรวดเร็ว และความร้อนของเปลวไฟก็ทำให้พวกเขาบินถอยหลัง ทั้งสองก็ตกอยู่ใต้วงแหวนด้วย ทั้งสองข้างก็เหลือเพียงสามคน ในขณะนี้ทั้งสองรีบวิ่งไปข้างหน้าด้วยกัน และนกไฟก็กระพือปีกต่อไป ปีกกำลังโบกสะบัด ทั้งสองบินกลับหัวและล้มลงกับพื้น ตัวแทนนักเรียนของ Giant Beast Academy พูดช้าๆ ลงไปด้วยตัวเอง เด็กคนนั้นคือเด็กที่เท้าถูกคลื่นเพลิงไหม้เมื่อสักครู่นี้ และเขาสัมผัสเลือดที่มุมปากของเขา ครั้งนี้ฉันรู้ด้วยว่าเราคงไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แต่ฉันแค่อยากพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการไม่มีความแข็งแกร่งในโลกนี้ไม่น่ากลัวตราบใดที่คุณมีใจที่จะเข้าไป คุณสามารถเป็นผู้ฝึกฝนที่ลึกซึ้งได้ กล้ามเนื้อบนร่างกายของเขาพองขึ้นทันทีทันใด เสื้อผ้าขาดเพราะกล้ามเนื้อบวม เขารีบพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ต่อยไปในทิศทางของนกไฟแล้วเหวี่ยงมันลงไป ปัง นกไฟกระจัดกระจายด้วยหมัดของเขา เขาล้มลงบนพื้นไอสองครั้งและพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง ร่างของเขาเร็วมากกลายเป็นร่างสามร่างอย่างคลุมเครือ โชแฟนซี หนึ่งในนั้นเงยหน้าขึ้นและตะโกนเสียงดัง ฆ่า เมื่อได้รับผลกระทบจากเสียงสังหาร ผู้คนที่เหลือก็รีบรุดไปข้างหน้าในทิศทางของเขา เด็กชายกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า คนสองคนจาก Giant Beast Academy รีบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อปกปิดร่างของสัตว์ร้ายลึกลับ ในช่วงเวลาต่อมาเขาก็หันกลับมาอย่างกระทันหันและเตะด้วยแรงนับพัน หลังจากถูกเตะด้วยลูกเตะนี้สัตว์ลึกลับสองตัวที่วิ่งขึ้นมาก่อนก็รีบไปข้างหน้า และคนทั้งสองที่ถูกชายหนุ่มเตะก็บินไปใต้วงแหวน เด็กชายหัวเราะและลุกขึ้นยืน เกมยังไม่จบฉันยังมีโอกาสอยู่ จีโยมองไปที่นักเรียนอีกคนจาก Giant Beast Academy ความแข็งแกร่งอันล้ำลึกของเขาได้ปกคลุมร่างกายของเขาแล้ว เกมจบแล้วอย่าไปต่อ เด็กชายมองไปในทิศทางของจีโย ขอบคุณนายน้อยแต่ข้าไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้ได้อย่างแน่นอน ผู้นำของ Giant Beast Academy พูดอย่างเฉยเมย คุณสามารถบังคับให้ฉันเข้าสู่ตำแหน่งนี้ได้ ฉันยอมรับว่าคุณมีพลังมาก นกไฟรวมตัวกันบนหัวของเขาอีกครั้ง ไฟเบิร์ดเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตัวนกตัวใหญ่ลอยอยู่ในอากาศ คำราม ด้วยเสียงคำรามของนกไฟลมชั่วร้ายก็กระจายไปยังบริเวณโดยรอบโดยตรง ทุกคนปิดกั้นพลังที่เหลืออยู่ของพลังล้ำลึกนี้ด้วยมือของพวกเขา ชื่อของคุณ ผู้คนจากสถาบันสัตว์ยักษ์ถามโดยตรง เจ้าหอยาน ที่สถาบันเบฮีมอตโจบุชเฉิง ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความพอใจ โจบุชเฉิงสั่งนกยาวที่เขาควบคุมและโบกนิ้วโดยตรง ในวินาทีต่อมานกไฟก็พุ่งตรงไปในทิศทางของสาวยาน พลังทั้งหมดในร่างกายของสาวยานก็ระเบิดเช่นกัน ในขณะนี้กล้ามเนื้อบนร่างกายของเขากลายเป็นสีแดง เขารีบไปข้างหน้าและพลังที่มองไม่เห็นก็ปะทุออกมาจากหมัดของเขาในทันที หมัดกระแทกอย่างแรงและพลังทั้งสองก็พันกัน ทั้งสองล้มลงกับพื้นและทั้งสองก็ถมน้ำลายออกมาเป็นเลือดพร้อมกัน หลังจากนั้นไม่นานเขาก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วถูกคว้าคอแล้วค่อยๆยกมือขึ้น ลงข้างล่าง โจบุชถึงตะโกนและขว้างมันลอยไปแต่โดยไม่คาดคิดเจ้าหอยานคว้าแขนของคู่ต่อสู้เตะขาของเขาไปที่เอวของคู่ต่อสู้โดยตรง และเตะเขาลงกับพื้นด้วยกำลังทั้งหมดของเขา อากาศ เขาบิดตัวจับร่างของโจบุชถึงคำรามด้วยความโกรธใช้ขาจับร่างของคู่ต่อสู้แล้วบินไปด้านข้าง ไม่ Giant Beast Academy ของเราไม่สามารถแพ้ที่นี่ไม่ไม่อย่างแน่นอน โจบุชถึงส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว และนกเปลวไฟก็ปรากฏตัวออกมาเขานอนอยู่บนขอบวงแหวนจ้องมองไปทางอื่นอย่างดุเดือดตราบใดที่เขาทำให้คุณล้มลงเขาก็เพียงแค่ต้องทำให้คุณล้มลงเท่านั้น เขาเหยียดกำปั้นออกและนกเปลวไฟก็บีบร่างกายของคู่ต่อสู้โดยตรงในวินาทีถัดไป นกเปลวไฟบีบตัวมันครึ่งหนึ่ง เสียงกระดูกหักสามารถได้ยินอย่างต่อเนื่องจากร่างกายของสาวยานและเขาก็ล้มลงกับพื้นทันทีที่ร่างกายของเขาอ่อนลง โจบุชถึงหัวเราะเสียงดัง ฉันชนะฉันชนะ พวกผู้ใหญ่ในวิหารก็ลงมา เมื่อมองไปที่คนสองคนที่อยู่รอบตัวเขา เขาพูดเบาๆว่าการแข่งขันจบลงแล้วเสมอกัน Academy of Power และ Academy of Giant Beast ก้าวหน้าไปพร้อมกัน ผู้คนจาก Temple Academy เพิ่งก้าวขึ้นไปบนสังเวียน คนที่เหลือมองหน้ากันและเมื่อคู่ต่อสู้เห็นพวกเขาผู้นำของสถาบันก็ออกมาและพูดว่าเรายินดีที่จะยอมแพ้ การปฏิบัติต่อ Royal Academy นั้นเหมือนกับการปฏิบัติของ Temple Academy ทุกประการ จีโยและคนอื่นๆเดินขึ้นไปบนวงแหวน คนตรงหน้าออกมามองหน้ากันและตามคำพูดของผู้เฒ่าของวัด คนอีกกลุ่มหนึ่งก็มาที่เวที หลินจือเหวินคนต่อไปของฉันมาจากสถาบันควบคุมอัคคีภัย เปลวไฟระเบิดออกจากมือของเขาในทันที เปลวไฟบินไปทางกูเจลูโอในวินาทีถัดไป กูเจลูโอไม่ได้คาดหวังว่าเป้าหมายแรกของอีกฝ่ายคือเธอ ช้างหยวนรีบวิ่งไปข้างหน้าและยืนอยู่ตรงหน้าเขา กลุ่มฉีแก๊งเล็กๆปรากฏขึ้นในขณะนี้ ในขณะนี้แก๊งฉีต้านทานไฟที่โหมกระหน่ำ เปลวไฟกำลังสลายไปในขณะนี้ ทำไมคุณถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับที่หกของ Spirit Profile เรียวคุณน่าทึ่งจริงๆ มันสมควรที่จะเป็นลีก Academy ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในทวีป เยี่ยมมากเยี่ยม ช้างหยวนกล่าวว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรเรามาดำเนินการกันเร็วๆนี้ หลังจากพูดจบทั้งสองก็รีบเร่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และฉางหยวนก็โบกมือหมัด มันเป็นหมัดที่ทรงพลังแต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะต้านทานหมัดเพลิงของฉันได้หรือไม่ หมัดไฟ พลังงานอันล้ำลึกทั้งสองปะทะกันอย่างรวดเร็วและปะทะกัน ช้างหยวนเหินไปและเขาก็เบิกตากว้าง ทักษะลึกลับงูและโครงกระดูกหมื่นตัว โครงกระดูกขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏบนวงแหวน ค่อยๆบินออกไปเปิดเขี้ยวและกัดเข้าหาร่างของคู่ต่อสู้ หมัดไฟ หมัดจำนวนนับไม่ถ้วนก็เหวี่ยงออกมาในเวลาเดียวกัน ทำให้กระโหลกทั้งหมดกระเด็นขึ้นไปในอากาศ หมัดกลายเป็นกระดูกหัก หมัดเพลิงทั้งหมดโจมตีร่างของช้างหยวน ช้างหยวนยิ้มอย่างดูถูก หมัดที่ร้อนแรงของคุณไม่มีผลกับคุณปู่ จริงเหรอ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอถ้านายเก่งขนาดนี้ ฉันควรเพิ่มความพยายามไหม บทที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด อย่าคุกเข่า เปลวไฟถอยกลับไปในทันที เขามองดูเปลวไฟที่อยู่ตรงหน้าซึ่งจู่ๆก็ดับลง ช้างหยวนคิดกับตัวเองเป็นไปได้ไหมที่เขาจะหยุด อย่างไรก็ตามเมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นเด็กชายก็รีบเร่งไปข้างหน้าอีกครั้ง เปลวไฟ หมัดหนัก หลังจากเสียงคำรามหมัดเพลิงหนักก็โจมตีลงมาโดยตรง มีเสียงดังปัง ในขณะนี้แก๊งฉีได้ปะทะกัน ทันใดนั้นฉางหยวนก็หันกลับมาและล้มลงกับพื้น และกระอักเลือดออกมาเต็มปาก หมัดเพลิงไม่เลวเลย ทักษะลึกลับนกบินทะยานสู่ท้องฟ้า หลังจากตะโกนคำพูดเหล่านี้นกไฟก็บินขึ้นไปในอากาศและตกลงมาอย่างแรง ช้างหยวนเปิดปากแล้วพูดว่า คุณคิดว่าระดับที่เจ็ดของอาณาจักรหลิงซวนนั้นอ่อนแอมากเหรอ เขาเหยียดหมัดออกและรวบรวมหมัดเหล็กทั้งสองเข้าด้วยกัน หลังจากเหวี่ยงหมัดอย่างหนัก ในขณะนี้ความแข็งแกร่งอันล้ำลึกได้แตกสลาย เด็กคนนั้นบินกลับหัวและตกลงไปใต้เวที และเขาก็ลุกขึ้นยืนอย่างเศร้าใจ โชคไม่ดีฉันแพ้จริงๆ และพวกคุณก็โจมตีเพื่อนร่วมทีมของเขา คนอื่นๆอีกหลายคนรวบรวมพลังงานล้ำลึกไว้ในมือแล้วออกมา ทุกคนมีพลังที่ลึกซึ้งเหนือระดับที่ ห้า ของ Spirit Profound Realm และส่วนที่เหลือของ Fire Control Academy ก็ยอมจำนนอย่างรวดเร็ว เมื่อเผชิญหน้ากับชายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เขาก็ยอมจำนนทันที การต่อสู้ของวันนั้นสิ้นสุดลงและจียูก็พาเซี่ยวกู แคทโวมานและคนอื่นๆไปที่ร้านอาหารใกล้เคียง ผู้หญิงในชุดกี่เพ้าไม่หุ้มข้อแกว่งไปมาต่อหน้าจีโย ท่านหลอดคุณรู้ไหมว่ามีกี่คน จีโยพูดเบาๆ สาม ขอห้องส่วนตัวหน่อยสิ หลังจากพูดสิ่งนี้หญิงกี่เพ้าก็ยิ้ม เด็กดี เมื่อเดินผ่านห้องใหญ่จีโยพูดอย่างเรียบๆว่า ฉันอยากได้ห้องนี้ เมื่อได้ยินว่าจียูต้องการห้องนี้ผู้หญิงในชุดกี่เพ้าก็พูดด้วยความเขินอาย ขอโทษค่ะห้องนี้เป็นห้องหมายเลขหนึ่งในเทียนซี่ซึ่งเป็นห้องพิเศษสำหรับราชวงศ์เท่านั้น ผู้คนในห้องรอยัลหมายเลขหนึ่งแต่ในขณะนี้กลุ่มชายหนุ่มผู้กล้าหาญและหญิงสาวผู้กล้าหาญก็เข้ามา ผู้นำมีผมสีบลอนด์ผมยาวสลวยและสวมชุดเกราะสีทองผู้คนที่อยู่ข้างๆเขาติดตามจียูต่อหน้าเขาและพูดเบาๆว่าอวดดีทำไมคุณไม่คุกเข่าลงเมื่อเห็นเจ้าชายที่ห้าของเขาล่ะ จีโยมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ขอโทษด้วยฉันไม่ใช่จากจักรวรรดิภาคตะวันออก ดังนั้นฉันจึงคุกเข่าลงต่อกษัตริย์ของคุณไม่ได้ อวดดี ชายหนุ่มที่ติดตามองค์ชายห้าได้เคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน ความแข็งแกร่งของเขาได้มาถึงระดับที่เจ็ดของขอบเขตจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งแล้ว เขาชกหมัดหนักไปทางจียูและจียูก็ก้าวถอยหลังอย่างรุนแรงเขากำหมัดของชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขา องค์ชายที่ห้าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในความแข็งแกร่งอันล้ำลึกของจียู เขาเบิกตากว้างเดินไปข้างหน้าและประสานมือ ถอยดาบสีเขียว ชายหนุ่มสูดจมูกอย่างเย็นชาแล้วก้าวถอยหลัง เขายกมือขึ้นแล้วพูดกับจีโยที่อยู่ตรงหน้าเขาว่า เจ้าชายคนที่ห้าของราชวงศ์โจ ฉันไม่รู้ว่านายน้อยคือใคร จีโยพูดอย่างเรียบๆ จีโยคนต่อไป ฉันไม่รู้ว่าลูกชายฉันอยากจะกินข้าวด้วยกันหรือเปล่า อย่างไรก็ตามในขณะนี้หลายคนเดินออกไปข้างๆเขาพวกเขาเป็นนักเรียนจากวัดอูซวน ผู้นำพูดตรงๆว่าเราต้องการห้องนี้ สาวกี่เพ้าเหลือบมองไปทางซ้ายและขวา อาจารย์ฉันขอโทษทำไมคุณไม่เปลี่ยนห้อง ทั้งสองมองหน้ากัน ในขณะนี้ชายที่แข็งแกร่งจาก Temple Academy ได้ก้าวไปข้างหน้า ฉันชื่อหวงชางให้ฉันหลีกทางให้หน่อย เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้คนตรงหน้าเขาก็ก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว องค์ชายห้าดึงนกสีฟ้าที่กำลังจะขึ้นไปทะเลาะกัน เขาพูดเบาๆ ถ้าคุณต้องการใช้คุณควรใช้มันก่อน หวงแชงตะคอกอย่างเย็นชาและเมื่อเขากำลังจะเข้าไปจีโยก็พูดเบาๆ เดี๋ยวก่อนองค์ชายที่ห้าของพระองค์ให้คุณเข้าไป แต่ฉันยังไม่ให้คุณเข้าไป หวงแชงหันศีรษะ ทำไมคุณต้องการที่จะออกมา หลายคนจากวัดหอวู่ฮั่นที่อยู่ด้านหลังเขาหัวเราะพร้อมกัน จีโยพูดเบาๆ ถูกต้องฉันวางแผนที่จะเห็นความแข็งแกร่งของคุณเช่นกัน ยังไงก็ตามฉันจะพบคุณไม่ช้าก็เร็ว ระดับที่เจ็ดของอาณาจักรวิญญาณที่ลึกซึ้ง ปรมาจารย์หุ่นกระบอกระดับห้าระวัง หลังจากตะโกนคำเหล่านี้แล้วเขาก็ก้าวไปข้างหน้า ชายชราปรากฏตัวต่อหน้าจียู เทคนิคลึกลับ หมัดเหล็กเพลิง ติง โฮสใช้หมัดเหล็กเพลิงและได้รับค่าประสบการณ์หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้า ทักษะลึกซึ้งระดับดินเจ้าหนูเจ้ามีทักษะลึกซึ้งระดับดินจริงๆ ตอนนี้ชายชรามีแสงสีทองเล็กๆบนร่างกายของเขาและเขาก็มาหาจียูในพริบตา หมัดกระทบร่างของชายชรา ชายชราบินกลับหัวในทันที เจ้าหนูฉันแนะนำให้คุณประหยัดความพยายาม นี่คือหุ่นกระบอกสีทองของฉัน อย่างไรก็ตามคุณสามารถทิ้งร่องรอยไว้เล็กน้อยบนหุ่นทองคำของฉัน ซึ่งถือว่ามีความสามารถบ้าง จีโยพูดเบาๆ หุ่นเชิด น่าเสียดายฉันก็เหมือนกัน แสงลึกลับของแหวนในมือของเขากระพริบ และจู่ๆหุ่นทองคำสิบแปดตัวก็ปรากฏขึ้น เมื่อมองดูหุ่นทองคำตรงหน้าเขาคนที่ปล่อยหุ่นเชิดของชายชราก็เบิกตากว้างขึ้น นี่คือหุ่นพระอรหันต์องค์ที่สิบแปดในตำนานที่มีร่างกายเป็นสีทองมันมาปรากฏที่นี่ได้อย่างไร ตั้งแต่ปรมาจารย์หุ่นเชิดในตำนานที่จุดสูงสุดของอันดับเก้าล้มลง ไม่มีใครได้เห็นสมบัติในตำนานเช่นนี้อีกเลย เจ้าหนูอย่าคิดที่จะจากไปในวันนี้ หลังจากพูดคำเหล่านี้แล้วเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดอย่างใจเย็นกับจียูที่อยู่ตรงหน้าเขาว่าเด็กสารเลวมอบหุ่นตัวทองคำให้หน่อยสิ เขาหันศีรษะทันทีและก้าวไปข้างหน้า เขาชักดาบออกมาและฟันไปข้างหน้าด้วยหมัดอันหนักหน่วง จีโยยื่นมือออกมาและจับดาบยาวได้โดยตรง ด้วยแรงที่อยู่ในมือดาบยาวก็หักทันที ค่า จีโยดึงเส้นไหมในมือของเขาและหุ่นทองคำทั้งสิบแปดตัวก็ระดมพลทันที พวกมันลุกขึ้นทันทีล้อมรอบคนที่อยู่ตรงหน้าและเด็กชายก็ควบคุมหุ่นที่อยู่ในมือของเขาด้วย หุ่นเชิดของชายชราอยู่ที่ไหน คู่ต่อสู้ของหุ่นทองคำสิบแปดของจียูถูกทุบตีครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าไม่ใช่เพราะหุ่นกระบอกสีทองนี้ มันจะเป็นเลือดของ Human Deep Realm มากกว่าหนึ่งโหลที่หลอมรวมเข้าด้วยกัน ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งนี้มันจะอยู่รอดได้อย่างไร จีโยเงยหน้าขึ้นแล้วพูดเบาๆ หุ่นของคุณก็ดีเหมือนกันฉันก็อยากได้เหมือนกัน หลังจากพูดเช่นนี้เขาก็โบกด้ายไหมในมือ เส้นไหมเหล่านั้นจับชายชราไว้และจียูก็เหวี่ยงดาบยาวในมือเพื่อตัดด้ายออก หลังจากสูญเสียการควบคุมหุ่นทองคำก็เดินไปข้างหน้าทีละคน และหนีไปพร้อมกับหุ่นทองคำที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ครู่ต่อมาจีโยก็เอาหุ่นเชิดของชายชราเข้าไปในแหวนของเขา บทที่ห้าร้อยแปดสิบแปดคุณเป็นคนพาล ทุกคนในวัดเฝ้าดูจียูดึงหุ่นทองคำในมือออกไป ร่องรอยของความประหลาดใจอดไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นในใจของฉัน หนึ่งในนั้นเดินออกมาข้างหน้า เด็กน้อยส่งหุ่นทองคำของฉันมาหน่อยสิ เหงื่อไหลรินลงบนหน้าผากของเขาในขณะนี้ และมีเลือดติดอยู่ที่หุ่นเชิดของชายชราเพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง มีเพียงจียูเท่านั้นที่ตัดการเชื่อมต่อนี้โดยสิ้นเชิง และเขาก็ได้รับผลสะท้อนกลับในระดับหนึ่งด้วย คุณคือใคร ผู้นำวิทยาลัยเทมเพิลถาม จีโยพูดอย่างใจเย็น คนต่อไปจีโยนักเรียนของสถาบันปรมาจารย์ระดับสูงลึกลับ มันเป็นเพียงสาขาหนึ่งของ Temple Academy ของเราหากคุณไม่มอบหุ่นเชิดสถานะนักเรียนของคุณจะถูกไล่ออก และคุณจะไม่มีวันได้รับมรดกในชีวิตนี้ เขาพูดอย่างภาคภูมิใจแต่เขาไม่รู้ว่าภัยคุกคามดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อกำไรของจียูแล้ว จีโยเงยหน้าขึ้น เจ้าบ้า เทคนิคลึกลับหมัดเหล็กเพลิง ติงโฮสใช้หมัดเหล็กเพลิงและได้รับคะแนนประสบการณ์หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้านอกจากหมัดของจียูแล้วลูกบอลไฟอันโหมกระหน่ำก็ถูกส่งไปข้างหน้า แต่ในขณะนี้สมาชิกของ Temple Academy ก็ก้าวเข้ามา เทคนิคลึกลับหมัดคลื่นน้ำ หมัดของทั้งสองปะทะกัน คลื่นพลังอันล้ำลึกพลิกกลับไปสู่บริเวณโดยรอบ พังทลายทุกสิ่งรอบตัว องค์ชายที่ห้าโกรธมาก คุณจะทำสงครามกับราชวงศ์เหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาผู้นำของ Temple Academy ก็ถอนมือถอยหลังไปสองก้าวและพูดอย่างเฉยเมย Temple Academy ของเราเป็นเพื่อนที่ดีของราชวงศ์มาโดยตลอด ลา พวกเขาโบกมือทีละคนแต่ผู้นำของ Temple Academy หันกลับมาและพูดอย่างใจเย็นว่า จียูฉันจะพบคุณในภายหลัง หลังจากที่พวกเขาออกไปองค์ชายห้าก็เชิญจีโยเข้าไปในร้านอาหาร หลังจากชิมจานแล้วเขาก็บอกลาแล้วจากไป หลังจากที่จียูจากไป คนทั้งสองที่อยู่ข้างหลังถามองค์ชายที่ห้าว่าฝ่าบาทเหตุใดพระองค์จึงทรงปฏิบัติต่อเด็กคนนี้อย่างกรุณา หลังจากที่พวกเขาพูดจบองค์ชายห้าก็พูดช้าๆว่าบุคคลนี้ไม่ใช่คนธรรมดา และอาจถูกนำมาใช้ในอนาคต รายงานฝ่าบาทฝ่าบาทต้องการพบท่าน เข้าใจแล้ววัดซวนฮุนเราต้องเผชิญหน้ากับมันไม่ช้าก็เร็ว เขากำหมัดแน่นแล้วว่าจีโยก็พาเสี่ยวกูและแคทวูแมนกลับไปที่หอพักของวิทยาลัย ช้างหยวนและคนอื่นๆเข้านอนเร็วทันทีที่พวกเขากลับมา กูเจียลูโอเคาะประตูของจียู จีโยเปิดประตูแล้วถามเธอว่าเจียหลัวคุณต้องการอะไร เมื่อเห็นเสี่ยวกูและแคทวูแมนอยู่ข้างหลังจีโย กูเจียลัวก็หน้าแดง อาจารย์จีฉันสงสัยว่าฉันจะคุยกับคุณคนเดียวได้ไหม อืม จีโยฮัมเพลงแล้วพากูเจียลัวไปที่จัตุรัส เขามองไปที่กูเจียลูโอ ตอนนี้เราคุยกันได้แล้ว กูเจียลูโอกล่าวว่าในการประชุม Mystic Master Conference ที่กำลังจะมาถึงฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีพลังที่จะต่อสู้กลับ คุณไม่ได้อยู่ในระดับที่ห้าของขอบเขตจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งใช่ไหม กูเจียลูโอฮัมเพลงและเธอพูดอย่างเสียใจ แต่ทักษะที่ลึกซึ้งของฉันทั้งหมดมีไว้เพื่อเพิ่มคุณลักษณะให้กับผู้อื่น เมื่อเขาพูดอย่างนั้นจีโยก็เข้าใจทันที จีโยก้าวไปข้างหน้าและเขาพูดเบาๆ ฉันเข้าใจคุณต้องการให้ฉันสอนทักษะที่ลึกซึ้งแก่คุณหรือไม่ กูเจียลูโอส่ายหัว ฉันได้เรียนรู้ทักษะลึกซึ้งที่น่ารังเกียจมากมายตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แต่ฉันไม่สามารถเรียนรู้ทักษะที่ลึกซึ้งใดๆได้ เมื่อได้ยินประโยคนี้จีโยก็พูดเบาๆ คุณเป็นผู้ช่วยโดยธรรมชาติของซวนซีหรือเปล่า แน่นอนเราเกิดมาเพื่อช่วยเหลือปรมาจารย์ลึกลับ และเราเกิดมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าเราจะฝึกฝนตนเองให้สูงแค่ไหน เราก็จะไม่มีพลังที่จะปกป้องตนเอง ฉันกังวลว่าจะกลายเป็นภาระของทุกคน จียูมองไปที่กูเจลูโอที่มีน้ำตากลอเบ้า เขาพูดเบาๆ เอาละฉันจะสอนทักษะทางกายภาพแก่คุณ หลังจากพูดแบบนี้จีโยก็ยื่นคัมภีร์ยาวออกมาจากวงแหวน และยื่นคัมภีร์นั้นให้มือของคู่ต่อสู้ เมื่อมองดูม้วนหนังสือในมือของเขากูเจลูโอก็อยากจะอ่านมันอย่างตื่นเต้น จีโยพูดเบาๆ ฉันจะสาธิตให้คุณดูสักครั้ง หลังจากนั้นทันทีจีโยก็ใช้เทคนิคอันลึกซึ้งอีกครั้งตามความทรงจำของเขา เมื่อเห็นทักษะอันลึกซึ้งของจียูแล้วกูเจลูโอก็หมุนนิ้วชี้ทั้งสองของมือทั้งสองข้างเป็นวงกลมเล็กๆ พี่จีโยน่าทึ่งมาก เขาสอนกูเจลูโอต่อหน้าเขาและความเร็วในการเรียนรู้ของกูเจลูโอก็เกินจินตนาการของจียู เอาละมาลองกัน กูเจลูโอยกกำปั้นยาวขึ้นแล้วยัดส่วนเกินเข้าไปในถุงน่องที่อยู่ด้านข้าง ท่านอาจารย์ท่านต้องระวัง หลังจากนั้นทันทีกูเจลูโอก็วิ่งอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งไปข้างหน้าไปตามข้างถนน หลังจากนั้นทันทีเธอก็กระโดดขึ้นบิดตัวของเธอและอาศัยความแข็งแกร่งขององค์เอวของเธออย่างรวดเร็ว เขาเทพลังงานที่ลึกซึ้งทั้งหมดของเขาไปที่ขาขวาของเขาแล้วเตะมันไปในทิศทางของจียู ทันใดนั้นฉีแก๊งของจียูก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อไหร่เครื่องหมายตัวหนอน ฉีแก๊งของจียูประสบกับความผันผวนเล็กน้อย เขามีชีวิตอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับที่เก้าของ Spirit Profile Real กูเจียลูโอสามารถเตะพลังที่บนร่างกายของเธอออกไปได้ แต่ในพริบตาเธอก็หายไปกับที่และพูดกับจียู ถ้าคุณไม่เชื่อฟังฉันคุณจะกลั่นแกล้งผู้อื่น จีโยถามว่าทำไมฉันถึงรังแกคุณอีกแล้ว เธอสูดจมูกอย่างเย็นชากอดอกจีโยก้าวไปข้างหน้ายื่นมือออกและเมื่อเธอกำลังจะแตะหัวเล็กๆของเธอก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นในดวงตาของกูเจียลั่ว ก้มลงขาอีกข้างเข้าหาคางของจียู และทิวทัศน์ใต้กระโปรงก็มองเห็นโดยจียูได้ในพริบตาผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใส่เลกกิ้งเหรอ ทันทีที่เขาคิดถึงสิ่งนี้จีโยก็บินขึ้นไปในอากาศกูเจลูโอติดตามจียูและเตะไปในทิศทางของจียูด้วยขายาวของเขา ในบรรดาทักษะอันลึกซึ้งที่จียูสอนเธอซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุด เนื่องจากความเร็วประกอบกับพลังระเบิดของขาของเขา จีโยจึงลุกขึ้นยืนจากพื้นถ้าร่างกายของเขาไม่แตกต่างจากคนทั่วไป เขาคงล้มลงไปนานแล้ว แต่การตกลงมาจากอากาศการเตะครั้งสุดท้ายถือเป็นการเตะที่สำคัญที่สุด เมื่อมองดูขาที่อยู่ข้างหน้าเขา จีโยก็ยื่นมือออกมาและคว้าขายาวอันมีเสน่ห์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ภายใต้แสงจันทร์ขายาวอันเย้ายวนของกูเจลูโอดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น จีโยกลืนน้ำลายเต็มปาก กูเจลูโอดึงขายาวของเธอกลับและใบหน้าของเธอก็แดงขึ้นทันที เขาพูดเบาๆ เรามาหยุดที่นี่เพื่อฝึกซ้อมวันนี้กันเถอะ กูเจียลั่วเดินขึ้นหน้าแดงแล้วพูดว่า พรุ่งนี้ฉันจะมาเรียนกับอาจารย์ หลังจากพูดจบกูเจลูโอก็รีบวิ่งไปที่ด้านข้างของจียูและจูบเขาเบาๆที่แก้ม บทที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า หลังจากการจูบกูเจลูโอก็วิ่งกลับไปที่หอพักโดยไม่หันกลับมามอง จีโยสัมผัสใบหน้าของเขาแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แสงจันทร์ค่อยๆตกลงไปบนท้องฟ้าและดวงอาทิตย์สีแดงเพลิงก็ส่องลงมายังพื้นโลก ตลาดเริ่มคึกคักอีกครั้ง หลายคนหยิบของขึ้นมาวางบนถนน จีโยกลับมาที่หอพักพร้อมของว่างทุกชนิด เสี่ยวกูและแคทวูแมนส่งเสียงเชียร์ และทันใดนั้นก็มีเสียงกลอุบายจีโยก็เปิดประตู ขณะนี้กูเจลูโออยู่นอกประตูเธอยังคงถือกล่องเล็กๆอยู่ในมือและเขาก็วางกล่องไว้บนโต๊ะ จีโยมองไปที่กล่องเล็กตรงหน้า นี่คืออะไร เมื่อเห็นอาหารทุกประเภทบนโต๊ะของจีโย กูเจียลั่วก็เบะปาก นี่ เดิมทีฉันเอาอาหารมาให้อาจารย์แต่ตอนนี้ดูเหมือนนะว่าคุณจะมีอะไรกินแล้ว จีโยแตะหัวเล็กๆของเธอและจับมือเล็กๆของเธอ มานี่สิ หลังจากที่เขาพูดจบคนที่เหลือก็ติดตามจียูเข้ามาอย่างรวดเร็ว กูเจียลูโอไม่สุภาพเกินไปแค่นั่งบนเก้าอี้แล้วพูดเบาๆว่าอาหารของคุณอร่อย ในขณะนี้ชายอ้วนก็โผล่ขึ้นมาและสบตากับจีโย ช้างหยวนเข้ามา ผู้ติดตามชางยูอันและพี่ชายสองคนดานิ่งและเซี่ยวนิ่งพิงร่างของจียู บอสจีทุกอย่างที่คุณซื้อมาอร่อยทุกอย่าง ทุกคนหัวเราะ ที่ปลายคอของกูเจลูโอมีสีแดงเข้มขึ้นแล้ว เธอหน้าแดงจนสุดขีดในเวลานี้ จีโยหันหน้าแล้วพูดเบาๆ ช้างหยวนคุณอยากต่อสู้กับฉันไหม เมื่อได้ยินประโยคนี้ใบหน้าของเขาก็แดงก่ำและเขาก็หันหลังกลับอย่างรวดเร็ว ดังแดง ในขณะที่ทุกคนกำลังล้อเล่นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นในอากาศ การแข่งขัน Mystic Master กำลังจะเริ่มต้นแล้ว พวกเขาพูดพร้อมกัน จีโยนำฝูงชนไปที่สนามกีฬา เขาเงยหน้าขึ้นและทุกคนใน Temple Academy ก็จับตาดูจียูผู้นำกระซิบคำสองสามคำข้างหูของผู้อาวุโสที่รับผิดชอบการประกาศ ผู้อาวุโสพยักหน้าดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เมื่อหันกลับมาเขาพูดอย่างสงบกับคนตรงหน้าว่า นัดแรกอยู่ระหว่างเชงมิ่ง Academy และ Giant Sword Academy ทั้งสองฝ่ายรีบวิ่งไปที่วงแหวนอย่างรวดเร็ว การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วและผู้ที่ยืนกรานที่จะยืนบนสังเวียนยังคงสั่นสะท้าน แต่ไม่นานแพทย์ประจำโรงเรียนก็พาพวกเขาลงไป ในเกมที่สอง Giant Beast Academy versus Suming Academy ทุกคนจาก Academy of Giant Beast เดินขึ้นไปบนสังเวียนแต่เมื่อเทียบกับ Academy of Power พวกเขาอ่อนแอเกินไป ทุกคนบินกลับหัวลงในชั่วขณะหนึ่ง ที่เหลือก็ยอมจำนนอย่างรวดเร็ว นัดต่อไปกามิกาเซ่ Academy จะพบกับซองดูเอ็กอุนชี Advanced Academy จีโยและคนอื่นๆเดินขึ้นไปบนวงแหวน ใบไม้ดอกพีชจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่ในอากาศ ควบแน่นเป็นหกคน พี่สาวทั้งหกของตระกูลซูปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ พวกเขาแต่ละคนทำท่าทางที่ละเอียดอ่อน น้องสาวคนที่หกของตระกูลซูเป็นผู้นำ ในชั่วพริบตาเธอก็บินไปข้างหน้าและเคลื่อนตัวไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว จีโหยพูดเบาๆ ซ้าย ฉางหยวนก็เคลื่อนไหวเช่นกันและรีบไปทางซ้ายอย่างรวดเร็ว ทั้งสองมองหน้ากันและฉางหยวนก็กลืนน้ำลายเต็มปาก อ้วนหน้าขยะแขยง เมื่อตะโกนคำพูดเหล่านี้น้องสาวคนที่หกของตระกูลซูก็เตะเธอ ฉางหยวนตอบสนองไม่ทันเขาบินออกไปข้างหลังและล้มลงบนเสาเหล็กอย่างแรง เลือดหยดหนึ่งหยดจากปากของเขา อ้วนคุณโอเคไหม ต้าหนิงและเสี่ยวหนิงต่างก็โพสต์พร้อมกัน จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะเล็กน้อยจากมุมปากของซูหอวู่เหมยอและซูซี่ คุณยังมีเวลาดูแลคนอื่นดังนั้นควรใส่ใจตัวเองก่อน พี่สาวทั้งสองมาหาพี่หนิงและหนิงทันทีและยกหมัดอันนุ่มนวลขึ้น พี่สาวหมัดอันอ่อนโยนนั้นไม่สามารถทำร้ายพวกเราสองคนได้ พวกเขาโบกหมัดไปในทิศทางของพี่ชายทั้งสอง ระหว่างขาของสองพี่น้องมีแสงสีม่วงปรากฏขึ้นและหายไปในพริบตารอให้มันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ได้ปรากฏบนท้องฟ้าแล้ว พวกเขาทั้งสองโบกหมัดพร้อมกันและมีเสียงดังปัง เขาส่งทักษะลึกลับของเขาไปให้พี่สาวสองคน เทคนิคลึกลับแมวยักษ์เนเธอร์ เทคนิคลึกลับ Nether Giant Panther ทันใดนั้นกลุ่มฉีที่อยู่ทั้งสองคนก็กลายเป็นแมวและเสือดาว จีโหยพูดเบาๆ ทักษะอันลึกซึ้งของพวกเขายังคงเป็นทักษะการหลอมรวมของสัตว์ร้าย เมื่อหมัดกำลังจะไปถึงด้านหน้าของทั้งสอง จู่ๆร่างก็กลายเป็นกลีบดอกและในขณะที่ดูดมันก็หายไปที่เดิมและหมัดของทั้งสองก็ชนเข้ากับวงแหวน ฉันเห็นว่าสนามกีฬาซึ่งเดิมสูงมากกว่า ยี่สิบ ฟุตจู่ๆก็จมลงไปอย่างน้อย ห้า ฟุต พวกเขาหายใจไม่ออก เป็นไปได้ยังไงทักษะลึกลับของเราไม่มีผลกับคุณ ในขณะนี้นางสาวซูและเสี่ยวหอวู่ปิดปากเล็กๆของพวกเขาและประสานมือเข้าด้วยกัน ร่างกายของเขาหมุนอย่างรวดเร็วและพลังงานอันล้ำลึกในมือของเขาค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้น ราวกับพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ที่พัดกระแสลมนี้เข้าหาพี่หนิงและหนิงโดยตรง เขาหายใจเข้าลึกๆและจู่ๆจีโยก็ก้าวถอยหลัง ความแข็งแกร่งอันลึกซึ้งในมือของเขาควบแน่นอยู่ในมือของเขาในทันที หลังจากนั้นทันทีพลังงานอันล้ำลึกในมือของจียูก็กลายเป็นเส้นพลังงานอันล้ำลึก ซึ่งแพร่กระจายไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและเกาะติดกับร่างกายของคู่ต่อสู้ จู่ๆจีโยก็ดึงมือของเขาแล้วดึงน้องชายกลับคืนสู่ร่างของเขา ตรงหน้าคุณ จีโยพูดว่าระวังนะคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา ขอบคุณผู้เฒ่าจี พวกเขาทั้งสองคุยกันพร้อมกันจีโยชักดาบรงสุนัขยักษ์ออกมา มองไปที่คนตรงหน้าแล้วพูดว่า ต่อไปฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณ จีโยปลดปล่อยความแข็งแกร่งของเขา เพิ่มความแข็งแกร่งของเขาเป็นประมาณเจ็ดระดับ ระดับที่เจ็ดของอาณาจักรวิญญาณที่ลึกซึ้ง พี่สาวเราไปกันเถอะ พี่สาวทั้งหกของตระกูลซูเดินออกมาพร้อมกัน แต่ละคนแสดงท่าทางเย้ายวน จีโยหันหน้าแล้วพูดกับกูเจียลั่วต่อหน้าเขาว่า คุณจะดูมันทีหลัง จีโยเคลื่อนไหวทันทีเขาบินไปข้างหน้าและในพริบตาเดียวเขาก็มาถึงซูหลิวเมยอ เร็วมาก ก่อนที่ซูหลิวเมยอจะทันโต้ตอบเธอก็ถูกเตะขึ้นไปบนท้องฟ้า เขายังกระโดดขึ้นเบาๆบินขึ้นไปในอากาศและปะทะกับคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว คนที่เหลือล้มลงอย่างรวดเร็ว จีโยพูดเบาๆ เจียหลัวเป็นคนมองโลกในแง่ดี